เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ไปเฉิดฉายที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสสำหรับเตตะวันสำหรับร่วมชมงาน Loewe Presentation Fall และ Winter สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดเตได้ออกมาเล่าเรื่องสุดฮาตอนที่อยู่ฝรั่งเศส สาม วันว่า เกิดเรื่องอะไรบ้างขึ้นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจ ฝนตกในวันไปงานของแบรนด์ ทำให้ชุดสีน้ำตาลที่ถักทอจากขนนกกระจอกเทศสุดหรู ที่เตใส่ไปอดไปเจอแสงแดด ไปทานอาหารก็ท้องเสียทุกคน จนถึงวันจะกลับเมืองไทยอาการท้องเสียก็ยังไม่หายดี เตบอกว่าปารีสสามวันก็สนุกได้ I love Paris Paris ก็น่าจะ love I เพราะไปสามวันฝนตกวันเดียวคือวันโชว์ ชุดสุดหรูอดต้องแสงอาทิตย์เลยล่ะ ก่อนวันโชว์ไปเจอแจ็คพอตร้านไหนไม่รู้ ท้องเสียกันทั้งทีมสี่คน อยู่ในงานปวดท้องสุดๆ เสร็จงานตามหาโจนาธาน ซึ่งจะไปซื้อของฝากไปให้ แต่โจนาธานก็ไม่เสด็จมา ไม่เป็นไร ก็ไปมื้อเที่ยงกันต่อ อร่อยเกิน เลยแบ่งให้เสื้อยืดขาวที่ยืมหน้าร้านมากินด้วย น้องติดใจเรา คราบติดตัวน้องเลยต้องรับน้องไปอยู่ด้วย หมื่นกว่าบาท ตกเย็นช้อปปิ้งเสร็จก็เริ่มหมดแรง เลยไม่ได้ไปตี้กับสกายในร้านอีสาน เลยต้องกลับไปกินข้าวต้มที่โรงแรมแทน วันกลับกว่าจะออกจากประเทศได้ ยืนรอตรวจวีซ่านานมาก ยืนจนปวดหลัง ทั้งที่คนก่อนแป๊บเดียวได้ พนักงานเดินมาบอก please wait system down อยากบอกเขาว่าไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่แค่ system เตก็ดาวครับ